โอ้ยพระเจ้า 1,000 กิโลวันนี้
เมื่อยแทนเลย
หวดยาวๆนะครับผมเราจะไม่จอดนะครับเราจะจอดน้อยที่สุดในการเดินทางครั้งนี้เดี๋ยวแวะปั๊มซื้อแพมเพิร์สใส่เลยตอนนี้ก็ ตี 5แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไป สตูลครับตอนนี้เพิ่งออกจากกรุงเทพนะครับ โอเค
ยังไม่ออกเลย
ตอนนี้ก็คือตีตั๋วนอนเย่ พับเบาะแล้วก็นอนยาวนะครับ แล้วมาดูกันว่า จะเดินทางถึงกี่โมงนะครับ
Okay.
โอเคครับ ตอนนี้ก็ ออกเดินทางมาสักระยะนึงนะครับก็ถึง จะเข้าหัวหินแล้วครับผม แล้วก็ขับรถไปชิวๆนะครับเรื่อยๆ
หนูก็นั่งกินข้าวสบายสบายอยู่หลังรถ
โอเคเดี๋ยวเรามาดูที่ข้างหลังรถทำอะไรกัน แผนเราคือจะไม่จอดนะครับ
ว้าว ไอ กินข้าวอยู่ครับ
ตอนนี้ ข้างหลังเราเป็นที่นั่ง VIP นะครับปรับเบาะแบบเอนนอน
ตัวนอนตัวนอน
ก็คือย่างอะไรมาให้กินลูก
ไข่เจียวแล้วก็หมูทอดแล้วก็มีไข่ต้มด้วย
สุดยอด
Very good.
I love you.
จอดนะครับเราจะจอดน้อยที่สุดในการเดินทางครั้งนี้เดี๋ยวแวะปั๊มซื้อแพมเพิร์สใส่เลย ฉี่ในรถนะครับผม <laughs> เรามาดูว่าภารกิจครั้งนี้ 1,000 กิโลเมตรเราจะแวะปั๊มกี่ครั้ง หรืออาจจะไม่แวะเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าทำได้หรือเปล่า
Okay.
แวะเซเว่นไม่นับนะครับ
นี่ครับ ฉี่กินในรถนอนในรถนะครับ ไหนดูกับข้าวดิขอดูกับข้าวหน่อยได้มีอะไรบ้าง
นี่มีหมูทอด
นี่เลยนะ หมูทอด
แล้วก็ มีไข่เจียวอยู่นี่ไข่เจียว
โอเคกินไปโอเคครับเดี๋ยวมาเจอกันต่อ บาย เฮ้ย500 โลอ่ะเมื่อยมากเลยแม่มาช่วยป๊าขับหน่อยดิ
จะบ้าเหรอทำไมไม่เปิดโหมด Auto pilot
Autopilot เดี๋ยวลองดูไหมว่า Autopilot ของ Volvo เป็นยังไง
Okay.
เอาดิ
โคตรเมื่อยเลยเดี๋ยวมาลองดูกันครับว่า ระบบ Autopilot ของ Volvo มันใช้งานยังไงแล้วมันมีประโยชน์แค่ไหนสำหรับการเดินทางไกลๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองดูกัน500 โลระยะทางแค่ครึ่งทางเองเหลืออีก500โอ้ยพระเจ้า
เมื่อยแทนเลย
หวดยาวๆนะครับผมเดี๋ยวเจอกัน ครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งาน Auto Pilot ของ Volvo V60 รุ่นนี้ปี 2013 นะครับจะมารีวิวดูว่ายังไง ข้างหน้าเห็นไหมครับว่ารถค่อนข้างจะติด แล้วเราขับมาระยะนานๆเนี่ย มันก็เกิดอาการเมื่อยล้าได้ ตอนนี้ขาระบมไปหมดแล้ว 500 กิโลเมตรแรกครับ ยังเหลืออีก 500 กิโล ก็เราจะมาใช้โหมด auto นะครับ ซึ่งมันเป็นระบบของ Volvo ซึ่งตัวอื่นผมไม่แน่ใจว่ามีไหม ก็คือตอนแรกเริ่มต้นก็คือเป็น Cruise Control เนี่ยครับ คือกด ตอนนี้เราขับอยู่ที่ 80 ใช่ไหมฮะ เรากด แล้วก็กดซ้ำอีกครั้งหนึ่งปุ๊บ ปุ๊บ แล้วกดเลขบวกปุ๊บ ตั้งค่าให้มัน 90 กิโลเมตร อันนี้ 93 95 โอเค 94 ทีนี้ฮะ ก็ปล่อยมันวิ่งไป ถ้าอยากจะให้100แล้วก็บวกไปให้มัน100มันระยะข้างหน้านะฮะ จะมีรถอยู่ ทีนี้ ขับเองแล้วฮะ ไม่ต้องขับแล้วฮะ เราแค่ทำหน้าที่เลี้ยงพวงมาลัยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา มันจะรักษาระดับของรถคันหน้าโดยที่การตั้งค่าตรงนี้ ถ้าข้างหน้ามันเบรกมันก็จะเบรกด้วย เราจะบวกเพิ่มไปเยอะในเบรกฮะ ข้างหน้าเบรกแล้วนะฮะ ดูนะฮะว่าคันนี้เบรกไหม ชะลอนะฮะ อันนะฮะ อัตราคันเร่งลงเหลือ 80 แล้ว ทีนี้ข้างหน้าไปมันจะเร่งขึ้น เห็นไหมฮะ มันก็จะไปเรื่อยๆ
Okay.
ทีนี้เรามาบวกให้มันเป็น100 120ปึ๊บ110แล้วกัน 110นะครับ ข้างหน้าไปไกลอ่ะ เพิ่มเอา120แล้วกัน120ระยะมันทิ้งห่างมันจะเบรกใช่ไหมฮะเดี๋ยวมาที่100นะฮะ เราก็กดระยะลดลงหน่อยนิดนึง เพื่อให้มันใกล้ข้างหน้านิดนึง ไม่ต้องไกลมาก ตัวนี้จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ที่ยิงเหมือนเรดาร์ครับ จับระยะคันข้างหน้าอีกทีนึง ทีนี้เราก็ให้มันขับไปเอง โดยที่มันชะลอความเร็ว ข้างหน้าเบรกมันเบรก ข้างหน้าเร่งมันเร่งเนี่ย ข้างหน้าเริ่มเบรกครับ ผมไม่ได้แตะเบรกนะครับ มันนี่มันเอง เรามีทำหน้าที่ซ้ายขวาจะแซง ถ้าเราแซงนะฮะ เดี๋ยวดูนะฮะ ผมเปิดไฟเลี้ยวซ้ายปุ๊บ มันจะเร่งคันเร่งให้ทันทีแอบมันจะปูด มันจะบูททันทีเห็นไหม แล้วมันจะไปอยู่ระยะคันหน้าเท่าไหร่ เห็นไหม กล้องจะสั่นๆหน่อยครับวันนี้อุปกรณ์เราทีนี้เราเปิดไฟเลี้ยวขวา มันจะบูทคันเร่งให้เราแซงเห็นไหมฮะปูดขึ้นมา จนมันจะรักษาระดับคันข้างหน้าให้ มันก็จะชะลอข้างหน้าเบรกนะฮะ นี่ขาผมอยู่ตรงนี้นะ ผมไม่ได้เบรกนะฮะ มันเบรกให้ครับ นี่คือออโต้กึ่งออโต้ดีกว่าของ Volvo นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ๆอ่ะ มันไปเองได้เลย บังคับไปอะไรเองมันได้เลยตัวใหม่ๆของปี 2020 นะฮะ อันนี้ 2013 ก็จะใช้ได้ประมาณนี้คือเราขับมานานๆล้าเนี่ย เปิดระบบ Cruise Control แล้วใช้ Auto Pilot ให้ตัวนี้มันยิงระยะเบรกข้างหน้า รักษาระดับไว้ข้างหน้าวิ่ง100เรากด100เราก็วิ่ง100ข้างหน้าเบรกเราเบรกมันเบรกเองนะครับนะฮะแล้วลองดูเรื่อยๆ ตอนนี้รถค่อนข้างจะติดครับ เส้นของชุมพรเข้าสุราษฎร์นะฮะ ซึ่งรถวันนี้ค่อนข้างเยอะ สองข้างทางก็จะเป็น ป่านะฮะ ซึ่งมันเหมาะกับการที่ขับรถนานๆนะฮะ เนี่ยฮะเดี๋ยวจะตั้งให้มันสัก120ละ ลดอัตราการเว้นระยะตรงนี้นิดนึงให้มัน เอามาอีก step หนึ่งโอเค boost แล้วครับ มันจะทิ้งห่างระยะข้างหน้านิดนึง เดี๋ยวผมจะแซงช่องนี้ให้ดูนะครับ ว่ามันจะแซงให้เราไหม เพียงแค่กดไฟเลี้ยวซ้ายเห็น Fortuner ไหมฮะ อ่ะ เราตาม Fortuner ไปเลย ปึ๊บ boost ครับ เครื่องเริ่ม boost ครับ ตามข้างหน้าแล้วเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ พอข้างหน้าชะลอ มันชะลอด้วย เห็นไหมครับ โดยที่ขาผมอะ relax ได้ละ สบายสบายไม่ต้องมานั่งกดคันเร่งคอยเบรก นะฮะ มันก็รักษาระดับไป ซึ่งถ้าเกิดในใช้รถช่วงเทศกาลเนี่ยฮะ เดี๋ยวเบรก เดี๋ยวหยุด เดี๋ยวเบรก เดี๋ยวหยุด โหมดเนี้ยครับ มันเจ๋งมาก เหมาะกับการใช้งานระยะไกลๆมาก เพราะมันจะช่วยให้เราแบบ relax แต่ว่าอย่า relax จนสบายเกินตัวอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ แต่ว่าคอนเซ็ปต์ของ Volvo เลยก็คือ ทุกชีวิตปลอดภัยใน Volvo มันจะ safe ทุกอย่าง ระบบเซ็นเซอร์ทุกอย่างจะทำงานหมด จะสั่งเตือนหมด ระยะใกล้ไปปุ๊บ ไฟก็จะเด้งขึ้นตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเตือนให้เราเบรก แต่ตอนนี้ผมใช้ auto อยู่มันก็จะไม่เตือนมันจะเบรกด้วยตัวมันเอง นะฮะ เปิดไฟเลี้ยวขวา มัน boost เครื่องครับ เพื่อแซงครับ คือการเปิดไฟเลี้ยวเหมือนกับคำสั่งให้รถยนต์ว่าเฮ้ยตอนเนี้ยเขาต้องการจะแซงคันหน้านะนี่มันเบรกแล้วครับ มันก็จะ boost เครื่อง อัตราการเร่งให้ ตามคันหน้าให้ทันเนี่ยครับมันก็จะเร่งของมันเองข้างหน้าไปมันก็จะไป โอเค ตอนนี้ผมก็ relax สักพักหนึ่งครับ เพราะว่าขับมา ก็5 ชั่วโมง6 ชั่วโมงแล้วครับ ตอนนี้ เมื่อยเหมือนกัน ขอ relax สักครึ่งชั่วโมงก็ยังดี อย่าพยายามใช้มันบ่อยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราเคยตัวแล้ว
Okay.
สมรรถภาพหลาย ๆ อย่างมันจะไม่ work เอาแค่พอ relax ใช้ในบางขณะพอ แต่ข้อเสียของโหมดนี้ก็คือ มันเบรกบ่อยผ้าเบรกของท่าน ก็ จะต้องสึกหรอ ต้องแลกกันครับ ทุกอย่างมันต้องแลกกันครับ แต่ปลอดภัยแน่นอน
Okay.
ครับทางซ้าย boost โอเค boost ไปแล้วครับ ตอนนี้ ผมกดอยู่ที่130นะครับ ตอนนี้ระยะข้างหน้ามันเขาวิ่งเท่าไหร่เราก็วิ่งเท่านั้นนะฮะ120แล้วครับ ดูดิมันจะเบรกไหม เบรกครับ เบรกครับ เบรกนะครับ เห็นไหมฮะ รถพ่วงอยู่ข้างหน้า เบรกครับ ทีนี้แซงรถพ่วงครับ แซงครับ แซง โอเค เนี่ยครับ การทำงานง่ายๆของมัน
ว้าว
จัดอยู่ที่130นะฮะก็วิ่งไป130ถ้าจะลดก็กดปุ่มลดให้120อ่ะลดลงเร็วไป130เดี๋ยวตำรวจจับ120ตามกฎหมายที่กำหนด จริงๆก็แค่100เดียวหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่เราเคยวิ่ง120เราตั้งค่าไป120พอ แค่นี้ฮะข้างหน้าเบรกครับ มันเบรกครับ เบรกครับเบรกแล้วครับเรียบร้อย เนี่ยครับง่ายๆประมาณนี้ช่วงนี้รถติดมากชุมพร เห็นไหมครับใช้งานง่าย safety ปลอดภัยครับผมตามคอนเซปต์ครับ
ว้าว
ครับขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้ครับถ้าให้ประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ตามช่องทาง ที่ให้ดูตรงนี้นะครับปึ๊กปึ๊กอย่าลืมนะครับ ช่อง Joey Daddy นะครับทั้งมีสาระสนุกและบันเทิงครับ เจอกันได้ครับขอบคุณมากครับผม